สวัสดีค่ะ มาลงฮานอยงวดวันที่ ยี่สิบ เนาะ ก่อนจะลงวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวขอสรุปผลงวดวันที่ สิบเก้า ให้ฟังนะคะ อ่าสำหรับผลของงวดวันที่ สิบเก้า เนาะ ตัวเลขที่ให้ไปนะคะก็คือ อ่าเด่นวิ่งบนล่างนะคะ สี่ ห้า เจ็ด แปด เนาะ สรุป เจ็ด เข้านะคะ เจ็ด เข้าล่างนะคะ ไม่หลุดสูตรเนาะ อ่า เมื่อเช้านะคะ ได้เปิดกลุ่มเนาะ ได้เปิดกลุ่ม อ่า เปิดไปแล้วนะคะ ปิดตอน เก้าโมงกว่าๆนะคะ เพราะว่าวางเลขให้ในกลุ่มเขาไปแล้วนะคะ ในกลุ่มนะคะจะมี สี่ สูตรเนาะ สี่ สูตรพร้อมกับบทวิเคราะห์เนาะ อ่า ก็คือ เมื่อวานในกลุ่มนะคะ แตกสามตัวนะ แตกสามตัวบน อ่า แล้วก็สองตัวบนเนาะ แตกสามตัวกับสองตัวบนนะคะ อ่า แล้วก็วิ่งล่างก็เข้านะคะ สรุปคือไม่หลุดสูตรนะคะ ที่ให้ในกลุ่มนะ เข้าทุกสูตรนะคะ ก็รับเงินกันไปเนาะ สำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ จะเปิดเป็นช่วงเวลานะคะ คือ ให้เตรียมตัวไว้นะคะ จะเปิดเป็นช่วงเวลานะคะ จะไม่ จะไม่เปิดพร่ำเพรื่อเนาะ จะเปิดเป็นช่วงเวลาจริงๆนะคะ เหตุผล ที่เปิดเป็นช่วงเวลา เพราะ มิจฉาชีพมีนะคะ มิจฉาชีพมีเนาะ จะ เวลาเปิดเขาจะรีบเข้าไป แล้วเขาจะรีบทิ้ง หมายเลขบัญชีของเขา เพื่อให้ บุคคลที่เข้าไปในกลุ่มโอนเงินไปให้เขานะคะ มันมีมิจฉาชีพนะ จำเป็นต้องเปิดเป็นเวลาปิดเป็นเวลานะคะ อย่างเมื่อเช้าคือเปิดช่วง เจ็ดโมงกว่าๆนะคะ ก็ปิดตอนเก้าโมงกว่าๆนะคะ กลุ่มนับปิดไปแล้วนะคะ ก็คือ ก็อยากให้ทุกคนทำตามกติกาละค่ะ เข้าไปก็ไปอ่านโน้ตก่อนว่าในโน้ต เขียนไว้ว่าอะไรบ้างเนาะ ตัวเลขก็คือวางให้แต่ตอนนี้คือปิดนะคะ อาอาจจะเปิด อ่าเดี๋ยว ยังไง คอมเมนต์คลิป สำหรับคนที่อยากเข้าจริงๆนะคะ คลิปที่เปิดรับคือลงวันที่ ยี่สิบ วันนี้เมื่อตอนเช้านะคะ คลิปแรกของวันนี้นะคะ ใครอยากเข้าไปคอมเมนต์ไว้นะคะ ไปคอมเมนต์ไว้ไม่ต้องทิ้ง ไอ ดี ไม่ต้องอะไรนะคะ ไม่ต้องทิ้งเบอร์โทรหรือว่า ไอ ดี อะไรนะคะสำหรับประเทศเพื่อนบ้านนะคะ อยากให้พิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะคืออาจารย์แปลไม่ออกนะคะ <laughs> รบกวนเนาะ คลิปของวันนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบ นะ คลิปแรกของวันนี้นะคะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มนะ ไปคอมเมนต์ไว้นะคะ ไม่ต้องลงเอ่อ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าอะไรไม่ต้องนะคะ มิจฉาชีพมีเยอะนะคะ ทุกคนค่ะ มิจฉาชีพมีเยอะเนาะ อ่ะ ลงวันที่ ยี่สิบ นะคะ ตัวเลขของวันนี้เนาะ ตัวเลขที่ถอดได้นะคะ อ้างอิงจากตัวเลขของเมื่อวานนะคะ อ่า ตัวเลขที่ถอดได้ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ นะคะ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ชุดวินตามนี้นะคะ ชุดวินตามนี้นะ ชุดวินตามนี้ ให้น้ำหนักนะ โดยส่วนตัวให้น้ำหนักศูนย์กับสามนะคะ ส่วนตัวให้น้ำหนักศูนย์กับสามนะ ศูนย์กับสามนะคะ สี่บนเนาะ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะ อ่า อย่าลืมนะคะ คลิปแรกของวันนี้ คลิปแรกของวันที่ยี่สิบนะคะ เข้าไปกดติดตาม พยายามกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รู้เนาะว่าเออลงคลิปอะไรยังไงวันไหนนะคะ หรือว่าเปิดรับแล้วหรือยังนะคะ ผลงานมีให้เห็นอยู่เนาะ ไม่ได้มาอวดตัวเองนะคะ แต่ก็มีผลงานให้เห็นเนาะ เหตุผลที่เปิดรับและมี ข้อตกลงกันมีกติกา ว่าด้วยเรื่องสุขภาพของตัวอาจารย์เองนะคะ เหตุผลหลักๆนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ สวัสดีค่ะ